นี่ครับเมื่อคืนฝนตกนะครับ กบจับคู่กันนะครับนี่ บ่อนี้ยังไม่ได้แยกนะครับ เนี่ยจับคู่กันเฉยเลยกี่คู่เนาะนี่ โอ้ย แต่บ่อนี้แยกแล้วนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อ พ่อพันธุ์นะครับตัวผู้ บ่อนี้จะเป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับนี่ แม่พันธุ์มันจะอ้วนๆหน่อยนะครับตัวใหญ่ๆกว่า นี่รอบนี้ไม่มีการผสมแน่ครับนอกจากจะเป็นกบกระเทยนะครับ มีนะครับกบกระเทย นี่บ่อพ่อพันธุ์นะครับนี่ พ่อพันธุ์ล้วน อับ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  นี่ถ้าเราร้องปุ๊บมันจะร้องตามเลย นะ อับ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  นะเวลาถ้าเราร้องปุ๊บมันจะร้องตามเลยนะ อันนี้บ่อพ่อพันธุ์ บ่อนี้จะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่า คัดออกมาแล้วเมื่อวานคัดแยกแล้ว แต่บ่อนี้ยังไม่ได้คัดแยกครับ ต้องรอทำบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับเพราะว่า มันแออัดเกินถ้าเอาไปมันจะแออัดมันจะแน่น อับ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  ลองโต้ตอบ บ่อนี้ยังผสมอยู่นะครับเป็นตัวผู้ตัวเมียผสมกันอยู่ ตัวนั้นจับคู่กัน เมื่อคืนน่าจะมีไข่ออกมาเยอะครับเพราะว่าเนี่ย สังเกตดูจากไก่จิกเดี๋ยวจะไปดูก่อนว่ามีไข่ออกไหม ผมว่ามีนะ ไก่มันจิกไข่แน่นอนเลย น่าจะมีไข่กบออกมานะครับ ตรงที่เราถ่ายน้ำออก จริงๆด้วยครับนี่ไข่นี่กลมๆเลย ตรงน้ำไหลออกมาเมื่อกี้เนี่ยที่ผมถ่ายน้ำมา น่าจะมีเยอะกว่านี้ โอ้ไม่ใช่มันต้องเป็นบ่อนู้นนี่บ่อนี้แยกออกแล้ว ต้องเป็นบ่อนี้ นี่ ต้องมีสิเมื่อคืนน่าจะไข่แน่นอน ผมต้องขยายบ่อนะครับขยายบ่ออีกบ่อ รอรถ มีวงเดียวนะครับหาอีก2วง เพราะว่ามีแค่วงเดียวรอรถ ต้องขยาย เพิ่มมาอีกบ่อหนึ่งไว้ตรงนู้น ไว้ตรงนู้นพอดีถ่ายน้ำไปนู่น นี่ครับ ถ้าเราร้องปุ๊บ มันจะร้องลองตอบกลับนะครับคอยดูเดี๋ยวเราจะลอง ส่งเสียงอีกรอบหนึ่ง อัพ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  มันจะร้องไม่ร้อง อัพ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  เงียบกริบ น่าจะร้องแต่เมื่อคืนนะ ร้องจนเหนื่อยนะ เพราะเมื่อคืนฝนตกหนักครับ ดีไม่ท่วม แต่ถ้าท่วมก็ มันก็ออกไม่ได้อยู่ดีนะครับมันคงไม่ท่วมถึงชั้นนี้หรอก ถ้าท่วมยังมากก็ชั้นนู้น แต่เวลาถ้าเกิดฝนตกดึงเราจะดึงจุกนี้ออกเลยครับ จะปล่อยให้น้ำระบายออก ตกลงมามันก็ไหลออก มันจะไม่ท่วม ไม่งั้นเราก็ต้องตัดท่อ PVC ตัวนี้ตัดให้ได้ระดับ สั้นๆระดับนี้เราอยากได้น้ำประมาณคืบหนึ่งหรือว่า10 เซนอย่างเงี้ยเราก็ตัดแค่น้ำมันท่วมมันก็ล้นออก5 เซน10 เซนมันนี่ แต่เมื่อคืนมันไม่ท่วมนะครับมันเข้าไม่ได้ น้ำเข้าถ้าเข้าก็เข้าได้น้อยครับนี่เพราะว่ามี อันนี้บังอยู่ เป็นบ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ผมใส่น้ำแล้วผมก็จะปล่อยน้ำครับวิธีปล่อยน้ำก็ง่ายๆนะครับ นี่ดึงจุกนี้เดี๋ยวน้ำอันนี้เยอะไป มันกินอาหารอิ่มนี่แหละ ผมจะ ต้องใส่ไม่แน่นต้องถอดไม่แน่นวะ เดี๋ยว นี่ตอนใส่ไม่ได้ใส่แน่น เดี๋ยว ถอดแป๊บ มันถอดมันเอียงๆครับเอียงไม่ได้ต้องถอดนี่ ออกง่ายๆครับนี่ถอดนี่ออกจุก ปึ๊บผมจะเรือน้ำไว้แค่นี้พอ เพราะว่าเผื่อมันตกเย็นนี้ ว่ากบมันก็ไม่อยู่ในน้ำอยู่แล้วแหละ มันน่าจะขึ้นฝั่ง มันจะไปตากตัวมันครับเพราะมันโดน นี่ก็ อุดไว้ประมาณนี้ครับก็เสร็จแล้ว ง่ายๆ เปลี่ยนน้ำไม่ต้องยากตอนแรกที่ผมเลี้ยงใน กบคอนโดในขวดพลาสติกครับอันนั้นน่ะ เลี้ยงโตเร็วก็จริงแต่ว่า เวลาถ่ายน้ำน่ะ ต้องมาถ่ายทีละขวดเทออกทีละขวดทีละขวดครับแต่นี่ง่าย นี่ดึงจุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกเลย เมื่อคืนไก่เปียก <laughs> ทำบ้าน ทำคอกให้อยู่ไม่อยากอยู่แล้วนอนบนคอกเปียก ไหนอะจับคู่เมื่อกี้ ไปทางไหนแล้ว มันหลุดหรือยัง ปล่อยหรือยัง ไปไหนวะ น่าจะเข้าข้างใน ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้ชมเมื่อคืนฝนตก ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ